บ้านเราวันนี้นะคะมีการปรับราคากันหนึ่งรอบบวกไปเลยทีเดียว สองร้อยห้าสิบ บาทครั้งเดียวเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ แล้วเงินบาทก็ช่างเป็นใจนะคะ เพราะว่าอ่อนค่าใกล้จะ สามสิบสาม บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ อยู่ที่ สามสิบสองบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กลับมาอยู่เหนือ สองหมื่นแปดพัน บาทต่อบาททองคำได้เรียบร้อยแล้ววันนี้ ส่วนทองรูปพรรณนะคะ ราคาขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์นะคะ ไปต่ออีกหรือเปล่านะ อุตส่าห์ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นมานะคะ คุยกับคุณวรุตรุ่งขำค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures อยู่ในสายกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณวรุตค่ะ
สวัสดีครับคุณอังคณางครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ราคาทองคำกับตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมา พอทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนี้ คุณวรุตประเมินว่าจะไปได้ไกลอีกหรือเปล่าสำหรับราคาทองค่ะ
ครับถือว่าตัวเลขที่ออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการไว้สำหรับตัวเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคหนุนให้ทองคำฟื้นตัวขึ้นมาครับ
ค่ะ
แต่เรายังมองว่าทองอาจจะขึ้นไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าในส่วนของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจะเกิดขึ้นในวันอังคารแล้วก็วันพุธหน้าแล้วนะครับถ้านับกันจริงๆก็เหลือวันทำการที่จะเทรดหรือปรับพอร์ตการลงทุนกันจริงๆเนี่ยประมาณสามวันเท่านั้นเอง
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเริ่มเห็นพฤติกรรมความระมัดระวังของกองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Gotas เมื่อวานก็ไม่ได้สะสมทองคำเพิ่มหรือว่าไล่ซื้อทองคำเพิ่มนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าตลาดจะคาดการณ์ว่าเฟดเองอาจจะยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณหรือประกาศไทม์ไลน์ที่จะชัดเจนมากนักในการปรับลดวงเงิน คิว อี ในครั้งนี้ครับ
อือฮึ
นอกจากนี้สิ่งที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวทองคำถ้าเราไปดูในส่วนของตัว Bitcoin หรือว่าตัวสกุลเงินดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
เราพบว่าตัว Bitcoin เนี่ยตอบรับค่อนข้างดีกับในส่วนของการคาดการณ์เกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงแล้วก็เฟดจะยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยนะครับเราจะเห็นว่าตัว Bitcoin เนี่ยขึ้นมาแตะระดับ สี่หมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในช่วงเมื่อคืนและก็ช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่มีเม็ดเงินบางส่วนไหลออกจากตลาดทองคำ
อือฮึ
ไหลเข้าไปสู่ในส่วนของตัวสกุลเงินดิจิตอล
ค่ะ
แม้ว่าทองคำจะได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงของตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตัวตลาดหุ้น
ค่ะ
เอ่อหลังจากที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการอนุมัติในส่วนของการขยับหรือการขึ้นดอกเบี้ยเอ่อ capital gain ในตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ขึ้นเอ่อภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยร้อนแรงหรือทะยานขึ้นไปได้ไกลมากนักครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เอ่อ กรอบที่เราให้ไว้หลังจากนี้ค่ะ คุณวรุตประเมินการเคลื่อนไหวของทองคำยังไงต่อก่อนที่จะมีผลประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าออกมาค่ะ
ครับในในช่วงสั้นครับเอ่อ YLG ยังมองครับว่าโดยราคาทองคำน่าจะมีลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ออกอยู่ในกรอบไปก่อนนะครับในส่วนของแนวต้านที่ต้องจับตาใกล้ชิดเลยก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าราคายังไม่สามารถผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้เรายังมองว่าราคาอาจจะมีการอ่อนตัวและก็ย่อตัวลงมา
ค่ะ
เพื่อสร้างฐานหรือสะสมกำลังที่กรอบด้านล่างในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนวต้านที่เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่ง โดยทางเทคนิคเนี่ยชนระดับดังกล่าวมาสามครั้งแล้วก็สามเดือนแล้วนะครับก็คือเดือนกันยา
อือฮึ ค่ะ
เดือนสิงหาแล้วก็เดือนกรกฎาคมปกติการทดสอบ ในส่วนของจุดสูงสุดแต่ละจุดเนี่ยมักจะทดสอบแค่สามครั้ง
ค่ะ
ครั้งที่สี่ก็จะผ่านหรือครั้งที่สี่ก็จะไม่ผ่านแล้ว
อ๋อ <laughs>
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราเลยมองครับว่าถ้าราคาขึ้นไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
เป็นตัววัดครับว่าจะมีไฮใหม่หรือผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ไหม
อืม
ถ้าขึ้นได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก แล้วไม่ผ่านระดับดังกล่าวโอกาสที่จะมีไฮเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เนี่ยน่าจะยาก
อืมค่ะ
ก็น่าจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาเพื่อพักฐานหรือสะสมกำลังก็ค่อยเป็นลักษณะของการเข้าซื้อที่แนวรับหรือว่าแบ่งขายไปก่อนครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการลงทุนแล้วก็รอผลการประชุมของเฟดค่อยกลับมาปรับแผนหรือกลับเข้ามาซื้อขายทองคำอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ <laughs> เพราะว่ายังมี นโยบายสำคัญนะคะเรื่องสำคัญที่รออยู่ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวรุตค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ